คือไม่พี่ผมอะเป็นคนไม่ยึดติดพี่เพชรจ้า
อ่าอ่า
ผมมาตามพี่เพชรจ้าครับพี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นไอดอลผม
ครับ ครับ
ตอนแรกคุณเพชรจ้าซื้อแลมโบกินี่
ใช่
อ่าแล้วก็พี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นไอดอลเราตั้งแต่เด็ก
เออเออเออ
เราก็ซื้อซื้อตามเขาว่าผมเนี่ยซื้อรถสปอร์ตคันแรกเนี่ยตามภูมิเพชรจ้านะ
โอ้
ผมกับเลโอเนี่ยเมื่อก่อนชอบภูมิเพชรจ้ามาก
โห คุณก็เวอร์ไป
จริงๆพี่
อ้าวเหรอ
ความความฝันผมกับเลโอเมื่อก่อนเนี่ยความฝันเนี่ยคือเป็นภูมิกับเพชรจ้า
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่พี่ภูมิกับพี่เพชรจ้าใช้รถสปอร์ตสมัยก่อนนะ
อ่าอ่า
เราก็ซื้อตามจนวันหนึ่งเขาซื้อแลมโบปุ๊บอ่ะเราก็อยากมีเหมือนเขาผมก็เลยไปซื้อเฟอร์รารี่มือสองมา
อ่า ครับ
จนปัจจุบันเนี่ยคุณเพชรจ้าเขาขายแลมโบไปแล้ว
เออเออ
เราก็ขายเฟอร์รารี่ตามเขา
โอ้แต่ตอนนี้กระแสดาดาราขายกันเยอะ
คุณคุณ คุณจีบเด็กผมยังจีบเด็กตามคุณเลย
โอ้ทุกวันนี้ผมเลิกจีบแล้วคุณยังจีบอยู่เลยนะ <laughs>
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง